สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการตาปูทอล์คซีซั่น2 EP ที่ 5 เหมือนเดิมครับ เรื่องเผ็ดร้อนในท้องถิ่นบางปูเทศบาลตำบลบางปูเรามาอัปเดตให้ฟัง เราไปกันอย่างเร็วๆโยไป
ครับ ว่าด้วยเรื่องของวาซาบินะครับแล้วก็ต่อด้วยพริกนะครับ
เผ็ดร้อนขึ้นจมูกแน่นอนเจ๋เลยอันนี้เจ๋อย่าจิ้มเยอะครับ
<chuckles>
ครับผมคนละเผ็ดคนละร้อนครับสาระเปิดมาก็ไร้สาระกันอยู่แล้วครับพวกเรา
เอาสาระนะเอาสาระนะ <chuckles> สาระเรื่องแรกครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เป็นคนบางปูตอนเช้าๆสักประมาณสัก
เช้าขนาดไหน ที่บ้านคุณเขาเรียกเช้าตอนไหน
7 โมงเป็นต้นไป
บ้านผมเรียกสายแล้ว
เหรอ
ตื่นตี 4ผมก็ตื่นแล้วนะเช้า
แต่ตอนตี 4มันไม่ใช่ปัญหาไง
อ๋อปัญหาที่เจอคือตอนไหน
ปัญหามันมาตอน 7 โมงเช้าถึงประมาณ8โมง
เวลาเร่งด่วนเขาเรียกว่าเร่งด่วน
เวลาเร่งด่วนของคนบางปู
หงุดหงิดไหม
โอ้โหทำไมมันสาหัสสากรรจ์มัน บางทีแล้วมันปวดหนักปวดเบามันกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะสามารถ control ได้ในบ้านบางปูบ้านเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันเป็นอะไรที่นอกเหนือ ความคาดหมายไปแล้วถูกไหม
แค่คุณโผล่
บาง
ศีรษะออกมาจาก ปากซอย
อ่ะ
สุขุมวิทปั๊บ
อ่ะ
เริ่มเลี้ยวซ้าย
อ่ะ
คาดการได้ว่าตั้งแต่การเคหะ ก็จะเริ่มติด อย่างหนักหน่วงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ความจริงเนี่ยมันพอเริ่มพ้นโค้งโพมันก็เริ่มเห็นลำไรลำไรข้างหน้านะ
เริ่มจะต้องเลียเบรกกันแล้ว
ว่า
<chuckles>
อย่างนี้วะ
เลียอย่างนี้
อ๋อ
เลีย
ใช้ขา
ครับ
อ๋อคงไม่มีใครทำแบบผมแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
เราก็เลยพูดถึงปัญหารถติดครับในชั่วโมงเร่งด่วนของพื้นที่ตำบลบางปูตั้งแต่การเคหะ
ครับ อืม
เริ่มติดตั้งแต่หน้าโยซ่าตั้งแต่หน้าวิทยุการบินตั้งแต่โค้งเทคนิค
แต่พอ
สามห่วง
หลุดสามห่วงไปปั๊บ
โล่ง
บึ้งนี่เลย
แล้วก็ไปติดอีกทีตรงตำรวจ
อ่า
เนี่ยเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นช่วงของงานก่อสร้างสะพานข้ามแยก
อ่าฮะ
ซึ่งก็ต้องเน้นบอกว่าเจ้าของโครงการเนี่ยคือของแขวงการทางหรือกรมทางนะ
อ่า อ่า
ซึ่งไม่เกี่ยวกับท่านนายกธีรพลเขาเพียงว่ามาสร้างในพื้นที่รับผิดชอบ
อ่าอ่า ของบางปู
ของบางปู แต่ทีนี้ต้องฝากว่าหากมาขอดีกว่า
เออ
เราขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจการจราจรคือทางเทศกิจของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยมียืนอำนวยความสะดวกตอน
เออ ปากซอย
ระหว่างซอย หลายๆท่านคงเห็นทีนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงต้องวอนไหมต้องขอ
เอางี้ก่อนมาถามก่อนว่าตั้งแต่หน้าเคหะเนี่ย
อืม อืม
ไปจนถึงสามห่วงเนี่ย
อืม
มันติดอะไร
ติดรถไงไม่เห็นไงรถมีวัววิ่งเดิน มีอะไรบ้าง
รู้แล้ว
ก็รถไง
เหตุผลของการติดเนี่ย
ดูไม่ออกว่ามันติดเพราะรถ
เหตุผลของการติดเนี่ย
เออ เอา
มันมีที่มาที่ไปจากอะไร
ถ้าให้มองก็มันเป็นช่วงแบบช่วงชุมชนที่ ต
หนาแน่นเหรอิ
ดซอยมันถี่อะนะนึกออกไหม
อ่าและ
เคหะแล้วก็มาสะพานคู่มา
อ่า
โยซ่าวิทยุการบินคือมันช่วงเช้าคนเร่งด่วนรถโรงงานก็ต้องรับรถผู้โดยสารก็ต้องรับ
อ่าฮะ
รถส่วนตัวบุคคลก็ต้องรีบออกจากซอยเพื่อจะไปทำงาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยูเทิร์นก็ทีติดติดติดกันหมดเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาการจราจรได้อย่างไร
แต่ผมรู้
อ่ะ
ว่ามันติดเพราะอะไร
อ่ะ
มันติดเพราะถนนที่มันมีเลนพิเศษ
ถนนที่มีเลนมีทางด่วนเหรอ
มันมีเลนเพิ่มขึ้นมาเฉยเลย ก็คุณจะสังเกตว่าคนใช้ถนน
เลนซ้ายสุด ใช่ไหม
มันจะมีเลนปกติที่มีอยู่เท่าไหร่
เออไม่เคยนับเหมือนกันว่ากี่เลนนะ
3เลน
อ๋อสามเลนนะเออเออ
มีเลนริมเลนกลางแล้วก็เลนขวาที่จะยูเทิร์นได้
อ่า อ่า
คุณเริ่มเข้าเคหะปั๊บนะครับมันจะเริ่มมีไหลทาง มันจะมีไหลทาง
อ่าเลนไหลทางที่ปกติถ้าเกิดโดยปกติแล้วไม่มีใครไปวิ่งหรอกถ้าเกิดชั่วโมง
ใช่ ซึ่งไหลทางเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่
ปกติอ่ะ อืมอืมอืม
ซึ่งเหมาะแก่การลงไปแล้ว ยิงยาวๆพอมาถึง
แล้วก็แทรกขวากลับเข้ามา
สะพานแรกอะไรสะพาน
อยู่ซ่า
ยัวซ่าปั๊บก็ต้องพยายามเบียดเข้า
วิทยุการบิน แล้วจะไปเจอฐานสะพานลอยหน่อยนึง
อีกนิดนึง
ที่ไปไม่ได้ที่ไปไม่ได้เออ
งงเหมือนกันว่ามันติดยังไงมันทำอย่างนั้นยังไงพอเลี้ยวเข้าเสร็จปุ๊บก็จะทำให้เกิดการจราจรทั้งคนออกจากซอยและคนพยายามจะเบียดเข้ากลายเป็นว่าประมาณ5เลน
เออเออ อ่า อ่า
ต้องบีบให้เหลือ3เลน
อ่า
และพอพ้นสะพานลอยนั้นปั๊บคุณก็ฉีกออกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะยิงไปอีกครั้งหนึ่งไปเจอหน้า
อ่า เดี๋ยวนะโยซ่าวิทยุการบิน
สว่างคานิวาสจะมีสะพานลอยอีกอันนึง
ก็อ๋อใช่ใช่มีสะพานลอยมันก็เหมือนกันตรงหน้าพระยืนตรงหน้าพระยืนนะ
อ่ะ คุณก็ต้องพยายามเบียด จาก4เลนคุณก็บีบมาอีกเหลือเป็น3เลนเอาพอออกมาผ่านสะพานลอยนิดเดียว
ตรงข้ามสว่างเลย สามเลน สี่เลนแล้วก็สามเลนสลับอยู่เงี้ยนะ
ไปอีก การบิน
เออเฮ้ยอย่างนี้ต้องแก้ไง
ยังไม่จบการบินเสร็จปุ๊บคุณยึกเข้าเสร็จปุ๊บตรงมาเจอหน้าเทศบาลอีกยึกเข้าอีกที
เอาสะพานลอยอีก นะสะพานลอย
แล้วพอคุณ 4เลน
หน้าวังปลา
มาวังปลาหน้าเทคนิคจอดรถกันอีก
ป้อมตำรวจเทคนิค
หลอดส่งนักเรียนอันนี้พอเข้าใจได้
เช้าเช้าเด็กนักเรียนอันนี้พอเข้าใจได้อันนี้พอเข้าใจได้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นงูอย่างนี้เลยถ้าคุณวิ่งสาย
ก็จะติดจริงนะบางปูเมื่อก่อนมันไม่เคยติดอะไรขนาดนี้มันติดอะไรขนาด
แล้วมันก็มาสาหัสอีกครั้งหลังจากพ้นเทคนิคปุ๊บเลี้ยวซ้ายเป็นโค้งมาคุณก็จะมาเจอการเลี้ยวเข้าซอยสามห่วง
ความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดจำได้ตรงซอยสามห่วงอ่ะแขวงการทางเคยมาปรับปรุงยูเทิร์นตรงนั้นทีเราก็หวังว่ามันคงไม่ติด
แล้วตอนนี้ก็ถนนก็เริ่มพังแล้วเดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งพูดถึงแต่ผมประเด็นคือผมอยากรู้ว่าเลี้ยวเข้าไปสามห่วงกันเนี่ย มันไปทะลุนิคมเหรอ
อืม ทะลุนิคมได้ไปทะลุแพร่กษาได้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แพร่กษาได้ แล้วหมายความว่าคนที่จะเข้านิคมหนีมาเข้าสามห่วงนี่หรอ
ต้องบอกว่ามีเช้าอะนะมีทั้งคนออกกลับและคนเข้าทำงาน
เออ เออ
มันมีทั้งเข้าทั้งออก
เออ
มันก็เลยทำให้ติดหรือเปล่าเพราะว่าคนออกก็ต้องการ
เออ
ตัดยูเทิร์นนั้นนะ
เออ
ยูเทิร์นที่เคยปรับปรุงไปเพื่อจะยูเทิร์นเข้าทางปากน้ำนึกออกไหมมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่รถอาจจะเลี้ยวเข้าแต่ถ้าเกิดน้องแตกต่างยังไงวะ
อื ม ก็นั่นน่ะสิอ่ะไม่เป็นไร
เออต้องทำยังไงวะ
เรื่องนี้ถือซะว่าเราคนบางปูนั่งพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็เจอปัญหาแบบเดียวกัน
อืม
เชื่อว่าเดี๋ยววันนี้เรา mark ไว้ question mark ไว้เลยว่าเราจะแก้ปัญหาช่วยกันเนี่ยผมจะบอกว่าผม
จะไปโบกรถเหรอ
จะบอกว่าเขาเนี่ยในชุมชนในสามห่วงเนี่ยนะพวกเขาเนี่ยเหมือนจะมีจราจรเนี่ยเข้ามาคุยแล้วเรียกผู้นำชุมชนต่างๆมานั่งพูดคุยกันเพื่อที่ขอความอำนวยความสะดวกให้ชุมชนในซอยสามห่วงเนี่ย หยุดงดจอดรถกันในซอย
กำลังจะบอกว่าที่ติดเพราะในชุมชนเหรอพอเลี้ยวซ้ายเข้าสามห่วงไปแล้วคือมีรถจอดเหรอ
เคลื่อน น่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วอย่าลืมนะพอมาเนี่ยมา3เลนแล้วเปิดมันมีเลน2เลนมาแล้วเลี้ยวบีบเข้าสะพานสามห่วงแค่เลนเดียวมันก็เลยทำให้การจราจรชะลอตัวอยู่ตรงนั้นค่อนข้างมากรถออกรถเข้าแล้วแถมซอยนั้นเป็นซอยที่ใหญ่และมีโรงงานอยู่ด้านในรถบรรทุกรถ10ล้อเลยเลี้ยวเข้ากันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
อืม อืมอืมอืม เยอะ เยอะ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 
ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดที่โฮชะลอรถค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เอาเป็นว่าวันนี้ที่เราเปิดเรื่องนี้เนี่ยเพื่อที่จะ
เครียดเนอะเปิดเรื่องเครียดๆเลยอะไม่มีเรื่องแบบ
ใช่มีเรื่องเครียดกว่านี้อ่ะทางจักรยานคุยไหม
เอ้ย โอ้อันนี้เครียดหนักเลย
แล้วก่อนนะ
เครียดหนักเลย
เดี๋ยวขออนุญาตสรุปตรงนี้ก่อนมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้มีรถชะลอตัวเป็นจังหวะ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 อยู่ตลอด
อืม อืมเลียเบรกที่คุณบอกเลียเบรกอ๋อคือคำอ๋อโอเค
ใช่ อย่างเงี้ย ใช่
คืออันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรียงอย่างนั้นดิแต่ประเด็นก็คือพอรถมันเกิดการชะลอตัวขึ้นเรื่อยๆมีจังหวะที่สำคัญสำคัญเช่นหน้าการบินเช่นหน้าเทคนิคมันเลยทำให้รถชะลอตัวและติดค่อนข้างเยอะและนานมีการเบี่ยงเลนกันค่อนข้างบ่อยทำให้การแทรกเลนเข้ามาก็เยอะ
อ่ะ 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 อ่ะ
จึงทำให้เป็นที่มาของเรื่องต่อไปที่คุณอยากจะพูดคุยมากๆเลยนั่นคือทำให้มีคนเนี่ยหนีลักขึ้นไปบนทางจักรยาน
ก็เพราะรถมันติดก็เพราะรถมันติดขอใช้หน่อยได้ไหม
<laughs> นี่ไงผมถึงได้บอกว่าถามว่าเราสองคนน่ะเข้าใจไหมเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจดีเข้าใจนะผมเน้นนะว่าพวกผมเข้าใจแต่ก็ถ้าพวกท่านทุกๆคนก็ต้องเข้าใจว่าทางจักรยาน
ถามว่าเราจะพยายามจี้ประเด็นนี้เหรอ อืม อืม
ก็คือทางจักรยานอยู่ดี
อืม
แล้วผมเชื่อว่าคน เจ้าของวิสัยทัศน์ในการที่จะขยายตรงเนี้ย
อืม
เขาก็ผมก็เชื่อว่าเขาก็ยืนยันว่ามันยังไงว่าคือทางจักรยาน
เขาไม่อืม
ไม่ได้อารุ่มอร่วยว่าให้มอเตอร์ไซค์มาวิ่งไม่ได้มาบอกให้คุณมาวิ่งย้อนสอน
อืม อืม
พื้นที่ตรงนี้เขาสร้างมาเพื่อเป็นพื้นที่ออกกำลังกายเปิดพื้นที่สีเขียวในเชิงเปิดให้คนได้ออกกำลังกายกันเน้นๆกันอย่างเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
ทีนี้เราสองคนพูดบ่อยแล้วจะเชื่อเราไหม
เออก็
ทำไง
ทำไมต้องเชื่อ
อ้าว หรือต้องการแบบ เสียงสดๆอย่างนั้นไหม
เออใช่ เอางี้ไหมฮะท่านผู้ชม
ยืนยันไปดีว่า ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าท่านนายกธีรพลชุนเจริญเนี่ยเขาไม่เคยนิ่งนอนใจกับถึงปัญหานี้
อืม เดี๋ยวจะหาว่าเรานั่งมโนพูดคุยกันอยู่นั่นแหละเราลองโทรหาท่านนายกธีรพลจุลเจริญกันเลยดีกว่า
อ่ะ
โฟนอินกันตอนนี้เลย
เอาไหม ขนลุกครั้งแรกในรายการ
เพื่อที่จะได้พูดคุยแล้วลองสอบถาม
มันเป็นคำตอบที่ต้องเอาจากท่านแหละมันจะได้เป็นการเด็ดขาดว่า
อืม
เลนเนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไร
อืมโอเค
ทุกคนจะได้เข้าใจวัตถุประสงค์และตรงประเด็นอย่าลืมว่าเจตนาท่านนำขึ้นมาเนี่ยโดยพื้นที่ออกกำลังกายคนเดินคนปั่นจักรยานลูกหลานครอบครัวเดิน
อืม
ทีนี้มันกำลังจะสูญเสียคนกลุ่มนี้เขากำลังจะสูญเสียพื้นที่ตรงนี้ไปกับคนที่ไม่มีจิตสำนึกกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม อืม
ที่เข้ามาแทรกแซงความเอาโทรสิรออะไรอ่ะโทรสิ
ก็รอคุณอธิบายอยู่แล้วนี่ล่ะ
อ๋อโทรเลยโทรเลยโทรเลย
เอานะโทรแล้ว
เดี๋ยวพอติดปุ๊บรับปุ๊บตัดเลย
ครับผมท่านนายกธีรพลจุลเจริญ
เอาระหว่างรอท่านรับไหมลุ้นกัน ท่านจะรับไหมงานท่านก็เยอะนะ งานไม่น้อยนะท่านนายกธีรพลเรานายกเอกบางปู เอาเว้ยโว้ยลุ้นเว้ย
สวัสดีครับท่านนายกธีรพลจุดเจริญนะครับ
อุ้ยรับ เดี๋ยวฟังเลยเดี๋ยวฟังเลยฟังเลย
ครับผมโทรมาจากรายการตาปูทอล์คนะครับขออนุญาตเดี๋ยวเปิดลำโพงให้กับพี่น้องประชาชนฟังแล้วก็พูดคุยกันนะครับ
อันนี้ก็ เอาเลย
สวัสดีครับท่านนายกครับตอนนี้ผมเปิดลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ครับก็คือว่าจะตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงในเรื่องของประเด็นของทางจักรยานแล้วก็ประเด็นของการใช้ทางจักรยานผิดประเภทมีการขี่มอเตอร์ไซค์บนทางจักรยานครับวันนี้ขออนุญาตยิงคำถามสั้นๆไม่นานครับรบกวนเวลาไม่นาน อยากให้ท่านนายกชี้แจงถึงประเด็นของทางจักรยานสักนิดหนึ่งครับว่าในมุมของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเจ้าทางจักรยานเนี่ยมีไว้ให้ทางมอเตอร์ไซค์ไหมช่วยยืนยันกับพวกเราสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ เอาวัตถุประสงค์หลักอย่างแรกเลยเนี่ยที่เทศบาลทำเนี่ย
ครับ
เรื่องของ การปรับภูมิทัศน์
ครับ
ถ้าสังเกตเลยว่าหน่วยงานอื่นหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นใดก็แล้วแต่ นะครับจะไม่ค่อยไม่มีเพราะพื้นที่หลักๆเนี่ยเป็นพื้นที่ของชลประทานของแขวงการทาง
ครับ ครับ
แต่เราเองถ้าเราไม่ทำจะเห็นไหมฮะจะเห็นรถจอดข้างทางเขอะขะหญ้าขึ้นยาว
อืมใช่ครับ
ดูไม่สวยงาม ก็เลยมีนโยบายปรับแล้วก็สนองกับนโยบายรัฐบาลด้วย
ครับ
แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้มาใช้ทาง
ครับ
โดยที่ไม่ได้มุ่งว่าไม่ได้มุ่งเพื่อ เอามาใช้ในเรื่องของการจราจรมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับขออนุญาตย้ำเลยว่ารูปแบบของการปรับภูมิทัศน์เนี่ยเพื่อ
อืม ครับ
เป็นทางสำหรับคนเดินและคนใช้จักรยานเท่านั้นนะครับ
อืมครับผมโอเคแล้วอย่างงี้ครับคือด้วยความที่ว่าพื้นที่นี้มันมีพื้นที่หลายผู้คนเป็นจำนวนมากครับแต่ว่าแล้วก็ตอนเนี้ยมีการใช้ทางจักรยานในการขี่มอเตอร์ไซค์กันค่อนข้างเยอะมาก อยากจะสอบถามถึงแนวทางของการแก้ไข ในต่อจากนี้ไปอะครับเพราะว่าล่าสุดก็ทางเทศบาลเองก็โพสต์ถึงเรื่องของการใช้มอเตอร์ไซค์บนทางจักรยานอยากจะรู้ว่าแนวทางการแก้ไขเนี่ยท่านนายกมีแนวทางยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้เรารับทราบปัญหาแล้วก็ตระหนักดีนะครับ
ครับ ครับ
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งอะที่ใช้ทางเส้นนี้
ครับ
บางครั้งก็เดิน กลับบ้านดูบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็
ครับ
เห็นปัญหาอยู่ขณะเดียวกันก็มีเรื่อง ร้องเรียนผ่านในช่องทางหลากหลายช่องทาง
ครับ
แต่เราคิดว่าเราทำดีแล้ว ทุกคนจะน่าจะรักษาได้แต่ว่ามันก็มีบางกลุ่มนะครับซึ่งใช้ทางผิดประเภทเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะทำจากนี้ไปเนี่ยวันนี้ผมให้งานเทศกิจงาน
ครับ
ตรวจสอบนะครับแล้วก็กองช่างตรวจสอบบริเวณเอาอย่างนี้ก่อนออกเป็น2ส่วน
ครับ
ส่วนแรกเนี่ย ให้ไปตรวจสอบพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่ที่ใช้ทางยาวๆหมายความว่าไม่มีซอยตัด
ครับ
ถ้ากรณีที่จะมีช่องทางตัดข้ามสะพานต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ไอ้ตรงเนี้ยมันให้ไปดู2ส่วนแล้วไอ้ส่วนที่เป็นทางที่ยาวๆเลย
ครับ
ไอ้ตรงนี้ มอเตอร์ไซค์เวลาเข้าไปวิ่งแล้วจะทำให้เกิดอันตราย
ครับ
กับคนที่ใช้ทาง
ครับ
เท่าที่เราเจอปัญหานะครับเพราะฉะนั้น
อืมให้ไปสำรวจ
วันนี้นะ ไปแนวทางสำรวจเลยว่า ในบริเวณนี้มีช่วงใดบ้าง
ครับ
ที่จำนวนคนใช้เยอะแล้วก็
อือฮึ
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งเยอะ
ครับ
นะครับส่วนที่สองคือ ช่วงทางที่สั้นๆสั้นๆตามซอยต่างๆมีบริเวณใดบ้าง
อาซอยย่อยๆออกมาเยอะ
เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกเป็นโซ
ครับ
นแดงโซน
ครับ
เขียวโซนเหลืองอะไรประมาณนั้นนะครับ
อือฮึครับผม
หลังจากสำรวจตอนนี้สำรวจเนี่ยสำรวจได้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวไม่เกินสัปดาห์หน้าหรือในต้นเดือนหน้าเนี่ยจะลงพื้นที่จริงอีกทีหนึ่ง
ครับ
หลังจากสำรวจเสร็จเนี่ยหาแนวทางป้องกันอยู่2ส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือ เราจะทำกาดเลนกาดเล็กนะฮะกาดเลนด้านใน
ครับผม
เพราะว่าปัญหาคือเวลาเรามาตั้งด่านตั้งจับ
ครับ
ถึงขนาดเหยียบต้นไม้เลยนะฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหยียบต้นไม้เข้าไปในเข้าช่องทางจักรยานเลย
อืม คือจะเข้าให้ได้
จะเข้าให้ได้อันนี้คือจิตสำนึกนี่อันนี้หนักมากแล้วก็
ครับ
เราต้องยอมรับว่าเราส่งเจ้าหน้าที่ใน15กิโลไปยืน ทุกตำแหน่งเนี่ยเรามีกำลังไม่พอ
ครับ
ในการวางเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาใช้อย่างเดิมและก็หมายความว่าด้านข้างจะมีกาดอยู่หลังต้นไม้นะครับแล้วก็จะมีเสา
อือฮึ ครับ ครับ
กัน ไอ้ที่ถอดออกไปอ่ะที่เพราะที่ถอดออกไปเนื่องจาก มอเตอร์ไซค์มันดันซะพังหมดแล้วก็เหยียบต้นไม้ตายหมด
อือฮึครับผม
เราเลยถอดออกไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นโซนแล้วก็นำ
ครับ ติดไฟฟ้าใส่ไฟฟ้าแรงสูงเพิ่มเข้าไป
จะทำตัวกั้นละ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใส่ไฟฟ้าเพิ่มใช่ไหมครับๆต่อครับ
ไฟฟ้านี่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอาต่อ
แต่ทำตัวกั้น
ครับทำตัวกั้น้
ทั งช่องทางแล้วก็ด้านข้างนะครับแล้วก็กำหนดป้าย ถึงระเบียบข้อบังคับ
ครับ
การปรับ
อืม
จับจริง
ครับ
นะครับฝากเลยนะครับพอหลังจากทำเสร็จมีการปรับจับจริง
อา อาปรับจากจริงแล้ว
วันนี้ เจ้าหน้าที่ผมตั้งแต่แรกเป็นนโยบายแล้วว่าเราจะใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่เราจะเตือนเมื่อเตือนกันไม่เชื่อ
ครับ อืม
เราก็จะเริ่มค่อยๆเข้มข้นกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
โอเค
แล้วเราก็จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ใช้ในการแก้ปัญหาได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เต็มทั้ง
อ๋อ โอเค
15 กิโล
อะฮะ
ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพราะเต็มมันเต็มเนี่ยเดี๋ยวมันจะกั้นเยอะเยอะไปหมดในซอยสั้นๆตามหมู่บ้านสั้นๆสะพานทีอาจจะต้องอารมณ์อร่วยบางส่วน
อือฮึ อา
นะครับ
โอเครับทราบครับโอเคครับเรื่องทางจักรยานเคลียร์ใน2ประเด็นที่จะมีการแก้ไขล่าสุดเนาะ
นะครับ
มีอะไรอยากฝากไหมท่านนายกมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ผมฝาก วินมอเตอร์ไซค์หน่อยนะฝากวินมอเตอร์ไซค์หน่อย
อาพี่ วินครับ
กำลังจะถามเลยท่านนายกมีอะไรฝากไหม
พี่วินต่างๆช่วยกันดูแลหน่อย
ครับ
นะครับวินเองจะเป็นผู้นำในเรื่องของการขึ้นไม่ได้
อาครับ
เดี๋ยวปีหน้าเราจะมีโครงการอบรมวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
เราจะให้ความรู้นะครับแล้วว่าวินจะเป็นหูเป็นตาให้กับเราส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
CCTV เรากำลังจะติด เพิ่มเติม
ครับ
ต่อไปนี้เราจะเริ่มมอนิเตอร์สำหรับเส้นทางนี้แล้วนะครับในปีหน้านะครับ
ครับ ครับ โอเคก็ได้แนวทางการแก้ไขจากปากท่านนายกเองนะเชื่อว่าประชาชนที่ได้ฟังคลิปนี้ก็คงน่าจะเข้าใจแล้วก็
เคลียร์นะถือว่าเคลียร์นะ ต้องเตรียมตัวปรับตัวกันใหม่นะ
ได้ได้โอเคครับท่านนายกครับขอบพระคุณมากครับที่โฟนอินเข้ามาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับทุกอย่างเคลียร์โดยท่านนายกธีรพลชุนเจริญนายกเอกบางปูของเราตอบกันชัดๆเลยหนึ่งจับประเด็นได้เลยคือทางจักรยานแน่นอน
อืม อือฮึ ครับ
แล้วก็กำลังจะทวงคืนให้กับสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ
อืม
โดยการอย่างที่ท่านนายกพูดไปเมื่อกี้เลยว่ากำลังเริ่มด้วยอะไร1 2 3 4
อืม1 2 3 4
กล้องวงจรปิดมีแล้วนะถาเกิดบล็อกการ์ดเลนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยปรับจริงนะครับโทษเท่าไหร่นะ
อืม้ อืม
5,000 บาทป่ะ
5,000 บาทครับ
เดี๋ยวทุกคนก็มาเม้นเห็นป้ายไฟสวยเลยก็พริบเห็นปรับจับแล้วที
อา
เดี๋ยวรอดู
ก็นั่นแหละครับ
ไม่เกินต้นเดือนหน้าที่ท่านนายกบอกไม่เกินต้นเดือนหน้าเดี๋ยวลงสำรวจทีแล้วก็พร้อมดำเนินการ
อืม ถามว่าท่านเห็นไหมป้ายไฟแว๊บๆๆเห็นเราเห็นไหมเห็นแต่ว่าใจเย็นๆมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยเราตามติดอยู่
เห็ น รอ ดูกันเดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันครับว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อกี้ที่ท่านนายกได้แจ้งเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลใกล้ๆเคียงกับที่เราเคยแจ้งไว้บางส่วนแล้วแต่วันนี้ฟังเพิ่มเติมจากปากท่านเองเลย
ใช่ แต่วัน ใช่วันนี้เราอยากจะให้ฟังจากท่านนายกธีรพลเลยแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับในการที่ตอบประเด็นนี้
อืม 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 ขอบพระคุณครับนะ
ครับขอบคุณด้วยครับเดี๋ยวตกงานครับ
ก็โอเคเคลียร์ปัญหาไป2เรื่องก็คือเราได้พูดคุยถึงเรื่องของปัญหารถติดในเขตพื้นที่บางปูนะครับแล้วก็พูดถึงทางจักรยานแล้วก็ได้โฟนอินจากท่านนายกไปแล้ว
อืมอืม อืม อืม อืม
น่าจะได้คำตอบจากพี่น้องประชาชนเนาะ
อืม
ต่อไปฮะก็จะเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของท่านนายกนี่แหละของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยว่า8เรื่องเนี่ยมันมีเรื่องของการคัดแยกขยะด้วย
สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
มันเป็นยังไง อืม
สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนอันนี้ต้องบอกว่า
อืมท่านว่ายังไง
ปัญหาขยะตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาแค่ในตำบลบางปู
อืม
มันกำลังเป็นปัญหาระดับจังหวัดกำลังเป็นปัญหาระดับประเทศ
ประเทศ
ซึ่งแอบรู้แอบทราบข้อมูลมาจากท่านนายกธีรพลเนี่ยแหละตัวเลขการบริหารจัดการเก็บขยะต่อปีมันกำลังจะเพิ่มขึ้น สมมติว่าเคย
หมายถึงขยะมันเพิ่มเหรอ
ขยะมันเพิ่มการจัดเก็บ ด้วย การบริหารจัดการขยะของซึ่งคนในสมุทรปราการจะทราบดีว่าทั้งจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย สามารถทิ้งขยะได้เพียงแค่ที่เดียว
ที่เดียว
แล้วก็มีการเก็บ
อย่างต่อเนื่องทุกวัน
ค่าเก็บขยะต่อเนื่องทุกวันและค่าจัดเก็บเนี่ยเขากำลังเพิ่มขึ้น
อื
ทีนี้ตัวเลขงบประมาณที่ท้องถิ่นเคยบางปูเคยทำไว้เนี่ยอยู่ที่ตัวเลข80
ม
ล้าน
อือฮึ
อาจจะไม่ชัวร์แต่ผมสมมุติแบบนี้แล้วกันว่า80 ล้านแต่ด้วยน่าตกใจตรงว่า
อืม
ค่าจัดเก็บขยะค่าภาษีตรงนี้ของพวกท่านเนี่ยกำลังจะถูกเพิ่มจาก80เป็นตัวเลข200กว่าล้าน
ทำไมอะ
ก็โดยการที่ว่าเอกชน ขอขึ้น
เขาก็แย่เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ขยะขึ้นเขาก็แย่โรงเผาโรงทำ ไฟฟ้าด้วยขยะเนี่ย
อะฮะ
มีอยู่แค่3โรง
อะฮะ
กำลังจะเพิ่มโรงที่4ที่5ขึ้นมาเนี่ยแต่มันก็ไม่ทันกับการจัดการ
อืม อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นมันเรื่องตัวเลขที่น่าตกใจที่ว่าปีหนึ่งบางปูมีงบอยู่1,000 กว่าล้านแต่ต้องหมดไปกับค่าขยะแล้ว200กว่าล้านเนี่ย
อือฮึ เออ
ทีนี้ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยเราอาจจะถูกตัดลดลงด้วยหรือเปล่าอันนี้กำลังน่าห่วง
อืมอืม
อันนั้นไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่ของนายกธีรพลเขาที่ต้องการบริหารจัดการในเรื่องงบประมาณแต่วันนี้เราสองคนกำลังจะมาบอกว่าเราควรจริงจังกับการคัดแยกขยะออกจากครัวเรือน
อืมๆ เออ จากเมื่อก่อนค่าขยะเท่าไร ที่เก็บทุกวันเนี่ย
80 เอาราคาเดือนละปีเป็นปีป่ะ
ยี่ 20 บาท
20 หรือ 40 บาทเนี่ย
200 บาทต่อปี
200 บาทต่อปีใช่ไหม
200 บาทต่อปีเท่ากับตกเดือนละ เอา200ไว้ในใจแล้วหารด้วย
โอ้ยตกเท่าไหร่เอ้า
กดดิ
นี่แค่ตอบนี่แค่
ลูกเรียนอนุบาลเนี่ยเอา12ไว้นี่ ประเด็นก็คือตกแล้วเนี่ยเดือนละ20 บาทเท่านั้น แต่ว่ากำลังจะพูดว่าอีกหน่อยราคาค่าขยะต่อเดือนมันจะไม่20แล้ว มันอาจจะเป็น50 บาท
100 บาท200 บาทนี่ค่าการจัดการ
แล้ว อืม 20 บาทยัง
ยังจ่าย
จ่ายบ้างจ่ายยังอึกๆอักๆยังอุ๊กๆอิ๊กๆกันอยู่เลย
จ่าย
แต่จะบอกว่าอย่างนี้คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเอามันเป็นสถานะสภาวะจำยอมที่วันนี้บางปูเราใช้วิธีการมาเก็บแล้วเอาไปส่งสถานที่เดียว
ทีนี้ หลายคนอาจสงสัยเอาแล้วท่านนายกธีรพลเขาจะมาพูดแค่เรื่องตัวเลขงบประมาณเหรอเขา ไม่มีการขับเคลื่อนอะไรเหรอเขาทำนะ
อืมอืมอืม
เขาเปิดโครงการอบรมการคัดแยกขยะเริ่มจากผู้นำชุมชน50ชุมชนที่เข้าร่วมอบรมนะ
อืม อืม ผู้นำ50ชุมชน
มารับรู้ก่อนรับทราบก่อนว่าวันเนี้ย
เออ เยาวชน
เยาวชนเริ่มแล้ว
สภาเด็กโรงเรียนต่างๆ
ชุมชนสภาเด็ก โรงเรียนต่างๆทีนี้ไอ้เรื่องของเด็กเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะได้อีกเยอะเลย
เดี๋ยวนิดเดียว ลงไปถึงเด็กอนุบาลที่อยู่ในโรงเรียนอีกอืม
ก็เนี่ยกำลังบอกว่าเดี๋ยวจะได้เยอะเลยเรื่องของเยาวชนเรื่องของเด็กเนี่ยแต่วันเนี้ยถ้าเกิดเป็นภาพกว้างผู้ใหญ่อย่างเราที่ต้องรับรู้เนี่ย50ชุมชนเนี่ยเขารับทราบรับรู้ไปแล้วแล้ววันข้างหน้าเนี่ยขยะต้องแยกชนิดประเภทออกให้ออกขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลขยะอันตรายโดยจะมีถัง5สีอะไรก็แล้วแต่ที่ทางเทศบาลเขาทำแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม อืมอืม อืม
วันเนี้ย เทศบาลเริ่มแล้วต้องบอกว่าพวกคุณเริ่มหรือยัง
อืม
เริ่มไหมที่บ้านกินอาหารยังเทรวมอยู่ปะ
เอา เอาจริงๆเนี่ยกำลังคิดอยู่เทรวมอยู่
กินอาหารเทรวมอยู่เปล่าตอบเอาได้เห็นไหม
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเริ่มยังไง
แยกออกไหมว่าขยะอันนี้ต้องไปยังไงเอาสมมติว่านี่ ไปไหนอะ ทิ้งทางไหนอะ
สี
หนัก
ช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะสีไหนก็ไม่รู้อ่ะโยน
อันเนี้ยเราสองคนเองเนี่ยมันกลายเป็นว่า
ชีวิตที่ง่ายที่สุดก็คือโยนลงถังขยะ ก็ถังขยะมันเป็นถังเดียวอ่ะ
ครับ
จะแยกไง
แล้วทีนี้ต้องยังไง
เนี่ยอันเนี้ย
อันเนี้ยมันต้องการปลูกฝังแล้วก็ไปต่อว่านายก ธีรพลนายกเอกเนี่ยเขาเริ่มจากเด็กอนุบาลโรงเรียนสามทอ
อืม
ในการที่มีการแข่งขันรับลูกนโยบายโดยรองเอกลักษณ์ศรียมพรแล้วก็โดยกองการศึกษาเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็บอกเลยมีการจัดแข่งขันเลยเป็นทดลองต้นแบบอะไรก็แล้วแต่ของเขาอะแต่ว่าเด็กอนุบาลของโรงเรียนสามทอเนี่ยต้องแยกขยะเป็น
อืม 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 อ่ะ
ถูกไหมขยับมาอีกหน่อยเยาวชนที่โตขึ้นมาอีกหน่อยปฐมวัยเยาวชนแล้วทีนี้เยาวชนแล้ว
อืม อืม ก็พวกสภา สภาเด็กแล้วก็บรรดาโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่บางปูเราเชิญตัวแทนเด็กๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการแยกขยะ
สภาเด็กมี คัดแยกขยะ
ไปเก็บขยะริมทะเลกัน
คัดแยกขยะแต่ถามว่าก็มีการร่วมมือกับภาคเอกชน
อืม
Recycle Day Thailand
Recycle Day
อันนี้ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องการแยกขยะเขานำร่องมานานวันนี้
อืม อืม
เอกชนกับภาครัฐกำลังร่วมมือกัน
อืม อืม
ในการที่มีการอบรมโดยกองการศึกษาเนี่ย
อืม
ให้เด็กรู้การคัดแยกขยะ ซึ่งสองคนเรารู้ไหมเอาตรงๆรู้ไหม
ก็พุ่งตรงนะยังอ่อนด้อยอยู่เลยแต่เอาไปว่างี้ดีกว่านี่
<coughs> เดี๋ยวต้องไปศึกษากันเพิ่มแล้วเนี่ย
ผมเขียนไว้แล้วว่าเดี๋ยวใน EP หน้าผมจะเอาเรื่องของง่ายๆเนี่ยที่ทุกคนรู้ไหมแต่บางคนตอบไม่รู้เพราะว่าขยะอะไรใส่อะไรขยะอะไรใส่อะไรอันนี้เราไม่รู้
ก็ใช่ไง
เพราะว่าเรายังประชาสัมพันธ์ไม่มากพอแต่เชื่อว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยแล้วผมกำลังบอกกับตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยผมคงจะเริ่มด้วยตัวผมเองก่อนดีกว่า
ผมว่าต้องใส่ใจกันจริงจังแล้วเรื่องขยะมันจะมีอยู่ชุมชนหนึ่งชุมชน ของพี
พี่หยุม
่
อันนั้นก็แต่เขาเป็
อันเนี้ยถือเป็นชุมชน
นหมู่บ้านที่แบบ
ต้นอย่าง
เป็นแบบพื้นเป็นตัวบ้านต้นแบบเพราะว่าเขามีพื้นที่ชัดเจน
ตัวแบบได้ เขาเป็นหมู่บ้านนิติบุคคลเอกชนน่ะแต่เขามีการจัดการบริหารขยะเนี่ยน่าไปดูเดี๋ยวไว้
อืม อืม แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้เข้าไปพูดคุยกับพวกคณะกรรมการชุมชนที่มาอบรมกับเทศบาลนะ
อืม อืม
ผมบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติคณะกรรมการชุมชนอยากจะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเสียงตามสายหรืออะไรพวกคุณมีเนี่ย
อืม
พวกคุณสามารถที่จะเริ่มจากการบอกว่า ประชาชนเนี่ยแน่นอนแถวบ้านคุณคงเคยอาจจะเห็นมีใครสักคนที่ทำอาชีพเก็บขยะขาย เขาจะมาเปิดถังขยะแล้วรื้อเศษสิ่งที่ของที่เขาเอาไปขายได้เอาไปแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคณะกรรมการชุมชนตั้งโครงการเล็กๆขึ้นมาสร้างขึ้นมาด้วยตนเองแล้วบอกชาวบ้านว่าวันศุกร์เรามาเจอกันขอขวดท่านคนละ10ขวด
อ่า
10ขวด หรือมากกว่านั้นก็ได้เอามาส่ง แล้วคณะกรรมการชุมชนดิวกับร้านรีไซเคิลใดๆก็ได้ในพื้นที่จับมาชนกันเอาขวดมาส่งให้เราเราส่งต่อให้แล้วได้เป็นเงินเงินนั้นเก็บไว้กอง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 รวมกันวันเด็กวันสงกรานต์กิจกรรมต่างๆนานาเอาเงินตรงนี้ไปใช้เริ่มจากตรงนี้ได้นะ
อืม ผมว่าเราสองคนตอบเรื่องนี้ไม่เคลียร์
อืม
ไม่เคลียร์จริงๆยังไงก็ตอบไม่เคลียร์เอาไว้มีโอกาสเชิญรองเอกลักษณ์ไหม
อืม เออ
นะ
ดีมากดีมากดีมาก
ให้เรามาซักมาถามมาตอบเอาให้เคลียร์ดีกว่าผมว่าเรื่องขยะนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
เอาเป็นช่วงหนึ่งไปเลยดีกว่าช่วงหนึ่งไปเลย
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วมองด้วยการขับเคลื่อนของนายกธีรพลรอบนี้เขาดูรักสิ่งแวดล้อมนะ
จริงจังนะ
จริงจังจริงจัง
และจริงจังกับการแยกขยะมากกว่า
อย่างโครงการเนี่ยที่เขาจัดขึ้นมาอะไรนะโครงการรัก
เยาวชนรักบางปู
บางปูเยาวชนรักบางปูมีทั้งแยกขยะเรียนรู้ระบบ
นิเวศ
นิเวศแล้วก็
พาไป
ธรรมชาติ
ดูต่างๆแล้ว
สถานที่จริงแล้วมีการลงเก็บขยะริมเขื่อนเนี่ย
อย่าง ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างการมาประชุมอบรมกันที่เทศบาลเด็กๆอ่ะเอาข้าวกล่องไปกิน
อืม อืม
กินเสร็จแล้วเดินกลับมาต้องทิ้งด้วยตัวเอง
ใช่
เฮ้ยผมว่าน่าสนใจนะ
อันนี้น่าเรียนรู้
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเรื่องของการคัดแยกขยะไม่จบแค่นี้
ไม่จบยังไงไม่จบเนี่ยเพราะมันไม่ใช่ปัญหาแค่ท้องถิ่นครับวันนี้มันเป็นกำลังเป็นปัญหาระดับโลกเลย
จะไม่พูดแค่นี้ อืม อืม
ขยะล้นโลกมันล้นมานานแล้ววันนี้ต้องเอาจริงเอาจัง
อืม เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยมาขยี้ต่อใน EP หน้า
ดี
เดี๋ยวเรามาพูดกันชัดๆเลย
อันนี้ฝากไว้ก่อนผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเพราะถ้าเกิดเราสองคนเนี่ยมาตอบกันยังไงมันไม่จบ
พอดไว้เท่านี้ก่อนเอาว่า ใช่เอาละครับ EP นี้ก็
ครับ
นานเกินไปแล้วครับ
นานมากๆครับสำหรับ EP นี้
ขออนุญาตคัดก่อนเพราะว่า
เอาเท่านี้ก่อนเนื้อหาสาระยังมีอีกเยอะเลยผมบอกเยอะมากสำหรับบางปู
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคัดไว้ก่อนแล้วก็มาขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะขอบคุณสุภาทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตนะครับขอขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
IU Cosmetic Thailand นะครับไปหากันได้นะครับ4ช่องทาง
ครับขอบคุณครับ
Facebook IG TikTok แล้วก็
ทุกช่องทางโซเชียลเลยมีขาย
ไฮไฟนะครับไปลอง <laughs> จะบอก4มันก็ลงให้ได้อ้าวโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ4ช่องทางนี้ไป
ครับขอขอบคุณน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% MMC น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยของดีนะครับใช้ซะแล้วขอขอบคุณน้ำวุ้นใบเตยเจ้าดัง TikTok ซอยมังกรใช่ไหม
ใช่ครับ
หาซื้อกินได้ทั่วสมุทรปราการทั่วประเทศครับแล้วเจ้านี้ยังไงผมต้องขอขอบคุณและขอบคุณตลอดไป สำหรับ เขาชื่ออะไรนะ
ตามใจเนย
อ๋อตามใจเนยขอโทษครับขอโทษครับตามใจเนยครับรับจัดเบรกทั่วสมุทรปราการเลยตอนนี้ มีงบเท่าไหร่โทรไปคุยกับเจ้าของตามใจเนยได้เลยตามเบอร์โทรหน้าเพจหรือกดติดตามเพจเขาไว้นะครับ
ของดีของดี
ของที่ข้าวปลาดิบอร่อยข้าวหมูหมูอะไรนะ นั่นแหละอร่อยทุกอย่างครับเจ้าของใจถึงผู้หญิงคนนี้ใจใหญ่กว่าตับครับโทรคุยกับเขาได้เลย
อร่อยทุกอย่าง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วมาดูกันว่าอาทิตย์หน้ามาเล่าเรื่องอะไรกันต่อมีสาระมีความรู้มาฝากท่านอย่างแน่นอนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ